สวัสดีค่ะ ฟ้าใสณภัทชาค่ะ คลิปนี้เราจะมาทราบกันว่า นิสัยส่วนลึกของหนุ่มสาว ชาวปีจอเป็นอย่างไรกันบ้าง เพื่อที่เราจะได้รู้จักความเป็นตัวตนของเขาให้มากขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาทราบกันเลยค่ะ ชาวปีจอเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นที่พออกพอใจเพศตรงข้าม จุดเด่นของคุณก็คือคุณมีความซื่อสัตย์และไว้ใจได้เสมอ ช่างเห็นอกเห็นใจผู้อื่น และชอบช่วยเหลือผู้อื่น เป็นคนที่จริงใจมาก ให้เกียรติผู้อื่น ไม่ดูถูก เป็นคนช่างสังเกต ขี้อ้อน ขี้สงสัย ช่างบ่น แล้วก็น้อยใจเก่งด้วยค่ะ บ่อยครั้งที่เกิดความเหงา และความโดดเดี่ยว นี่เป็นสิ่งที่คนปีจอกลัวมากๆค่ะ บางครั้งคุณก็เป็นคนเชื่อคนง่ายเกินไป มีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง มักจะงอแง ฉุนเฉียวง่าย แต่ก็หายเร็ว ไม่มีพิษภัยอะไร เป็นคนโกรธไม่นาน มองโลกในแง่ดี ฉลาดแต่ขาดความเฉลียว ช่างเจรจา มีอารมณ์ร่าเริงเบิกบาน ไม่เคร่งเครียด มีน้ำใจกว้างขวาง ชอบใช้ชีวิตสบายๆ ไม่เรื่องมาก คุณเป็นผู้นำที่ดีได้ ไม่ค่อยคิดร้ายกับใคร มักจะคิดมากไปเอง แต่ก็สามารถปลอบโยนคนอื่นได้เก่ง ชาวปีจอไม่ชอบความอึกกระทึกครึกครื้นมากนัก แต่ก็เฮฮาปาร์ตี้ได้ เพียงแต่ว่าจะขอมีมุมส่วนตัวบ้าง คุณรักความยุติธรรม และพร้อมจะต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งความถูกต้อง ใฝ่รู้ รักความก้าวหน้า คนเกิดปีนี้ บางครั้งคุณก็พูดไม่ทันคิด มีอารมณ์เป็นหลัก แต่อารมณ์ขันของคุณก็มีเหมือนกันนะ รู้ชนะ รู้อภัย อ่านใจคนเป็น หลงตัวเองก็มีบ้าง สำหรับคุณแล้วเพื่อนต้องมาก่อนเสมอ บางทีคุณก็เป็นคนเอะอะโวยวายไม่เบา อยากรู้อยากเห็นจนเกินเหตุ มักจะเดือดร้อนแทนเพื่อนเสมอ ชาวปีจอเป็นคนที่เก็บความลับไม่เก่ง ไม่ชอบการอยู่นิ่งเฉย ทำอะไรมักจะไม่ค่อยพิถีพิถันมากนัก ทั้งที่ความจริงก็เป็นคนที่มีฝีมือ คุณชอบความเรียบง่าย สะดวกสบาย เข้ากับคนอื่นได้ง่าย แต่สิ่งที่คุณต้องระวังก็คือ การใช้วาจาค่ะ อาจจะทำให้ตนเองเดือดร้อนได้ ข้อดีของคุณก็คือ เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริต เอื้ออารี มีน้ำใจเป็นอย่างมาก ในด้านของความรัก ชาวปีจอเป็นคนที่นิยมความรักแบบเงียบ เรียบง่าย ไม่กระโตกกระตาก บางทีเป็นแฟนกันมาเกือบปี ยังไม่มีใครรู้เลย นอกจากคนใกล้ชิดของคุณนั่นเอง สรุปแล้วหนุ่มสาวชาวปีจอเป็นคนน่ารัก จิตใจดี มีเสน่ห์ต่อคนรอบข้าง คุณชอบช่วยเหลือผู้อื่น จริงใจ แต่เอาใจใครไม่ค่อยเป็น คุณมีจิตใจกล้าหาญ มีความพยายาม รักความก้าวหน้า จุดอ่อนที่ชาวปีจอควรระวังก็คือเรื่องของการใช้คำพูด จุดเด่นของคุณก็คือ ความจริงใจ ความซื่อสัตย์ รักพวกพ้องเป็นอย่างมากค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆการติดตาม พบกับคลิปใหม่ๆ จากเราได้ฟ้าใสณภัทชา ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ